สวัสดีค่ะ สวัสดีคู่คู่คู่คนค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับยายอมอีกคือเก่าเนาะค่ะ มาตามสัญญาค่ะ สิ่งที่เคยได้ให้สัญญาไว้เคยเว้ากับแฟนคลับผู้ที่ขอมาเนาะ ถึงเรื่อง หอมแบ่งนะคะ หอมแบ่งนี่แบบนี้ที่ว่าเป็นกอใหญ่เป็น ที่ว่าปลูกแล้วปลูกนั่นใดมันจังกอใหญ่ได้พันธุ์มาจากไส หอมที่ส่งไปให้นี่คือบ่ได้คิดราคานะคะ ค่าหอมบ่ได้คิดราคาค่ะ คือให้ส่งค่าขนส่งเองเท่านั้นแหละค่ะ อันนี้แจกฟรีนะคะสำหรับในประเทศที่อเมริกานะคะ แต่ถ้าอยู่นอกประเทศนะคะ ยังไม่เคยส่ง แต่ถ้าอยากได้จริงๆก็ลองส่งมาแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็จะส่งกลับคืนให้ว่ามันจะได้ไหม ก็คือ ส่งซอง ติดสแตมป์จ่าหน้าซองถึงตัวเอง แล้วก็พับใส่ในซองที่จะส่งมาถึงยายอ้มนะคะ แล้วยายอ้มก็มาถึงแล้วก็จะส่งให้
นี่ค่ะ หัวหอมนี่ยังมีเหลืออยู่นะคะ ถ้าแม่นไผอยากได้ก็ inbox เข้ามาเด้อค่ะเด้อยังสิได้อยู่อีกประมาณสัก10คนค่ะ ถ้าไผสนใจก็รีบๆหน่อยจักหน่อยนะคะ
ทีนี้ถ้าใครได้ไปแล้วนะคะ ก็ให้เมื่อเปิดซองออกมาแล้วนะคะ ถ้ามันหัวมันติดกันแบบนี้ก็ให้แยกกันแบบนี้นะคะ ให้แยกแค่นี้ แล้วก็ ตัดปลาย แบบนี้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีสองอันแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นอีกยอดหนึ่งนี่ยอดหนึ่งก็ไม่เป็นไรไม่ต้องไปแยกนะคะ ให้เป็นหัวแบบนี้ เนี่ยตัดแบบนี้นะคะ หรือว่าอันนี้มันเป็นเราเห็นมาเป็นแบบนี้เป็นสองหัวในอันเดียวกัน แบบนี้ก็ไม่ต้องแยกนะคะ เราก็จะตัดแบบนี้เลย นี่ค่ะ ตัดแบบนี้ เสร็จแล้ว เมื่อเราตัดได้แล้วเราก็จะมาแช่น้ำเอาไว้นะคะนี่ค่ะ อันนี้ตัดแล้วแช่น้ำเอาไว้แล้ว ถ้าใครอยากจะแช่ ข้ามคืนก็ได้นะคะ หรือว่าแช่เอาไว้พอให้เขาอิ่มน้ำประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงก็ปลูกได้นะคะ ทีนี้มาดูการเตรียมดินปลูก อันนี้เราจะปลูกในกระถางอันนี้ประมาณ 20 นิ้ว ส่วนผสมของดินนี่ก็จะมีดินที่เราขุดมาจากแปลงผักของเรานี่แหละ แล้วก็จะมี ปุ๋ยหมักหรือว่าคอมโพสต์นะคะ แล้วก็มีปุ๋ยคอกนะคะ คือทุกอย่างนี่ใส่1 ต่อ 1 คือ ดิน1ส่วน ปุ๋ยหมัก1ส่วน แล้วก็ปุ๋ยคอก1ส่วนนะคะ แล้วก็มาผสมกัน อันนี้ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเราผสมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะ รดน้ำให้ชุ่มนะคะ หอมนี่เขาจะชอบ ให้ดินชุ่มนะคะ ให้ชุ่มตลอด เสร็จแล้วเราก็จะเอาหอมที่เราแช่น้ำเอาไว้นะคะ ถ้าจะให้ดีก็แช่ไว้สักคืนหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราจะเห็นยอดของเขาโผล่ขึ้นมา แต่ว่าอันนี้ยังไม่เห็นยอดขึ้นมานะ เพราะว่าเพิ่งได้ชั่วโมงเดียว แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราแช่เราเห็นว่าเขาอิ่มน้ำแล้วก็ได้ นี่ค่ะ เราก็จะมาปลูกลงเลย ปลูกลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ยัดลงไปเลย แบบนี้ เวลารดน้ำ น้ำดินมันจะท่วมจะอะไรก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเขาก็ขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะรดน้ำ ทีนี้ถ้าใครได้ไป 20 หัวนะคะ ก็จะใช้กระถางที่ใหญ่กว่านี้หน่อยนึงเพื่อที่จะปลูก เพราะว่าอันนี้เราปลูกขนาดนี้เวลามันขึ้นมามันก็จะแตกกอออกไปนะคะ หลังจากที่เรานั้นเสร็จแล้วเราก็จะรดน้ำนะคะ รดน้ำให้เปียกเลย ให้ชุ่มเลย หลังจากที่เรารดน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าดินมันก็จะถมหอมของเราก็ไม่เป็นไรค่ะ อีกประมาณสัก 2-3 วันเขาก็จะแทงยอดขึ้นมานะคะ อันนี้เราจะเอาไปตั้งไว้ในที่ได้รับแดดเพียงพอนะคะ เพราะว่าหอมเขาชอบแดด ถ้าเราเอาไว้ในที่ร่มเขาก็ขึ้นอยู่แต่ว่าขึ้นแล้วมันจะไม่ค่อยงาม แต่ว่าหน้าร้อนเนี่ยมันก็เป็นแดดรำไรหน่อยก็ได้นะคะ เพราะว่าอยู่ที่นี่ตอนนี้ร้อนมาก
ถ้าใครสนใจก็ inbox เข้ามาเลยนะคะ และจะส่งไปให้ค่ะ ก็เหลืออีกอยู่ประมาณสัก 10 ท่านนะคะ พบกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ